สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับ โตโยต้า รีโว้ นะครับผม วันนี้ คุณพี่แจ้งว่าน้ำมันมันซึมนะครับผม เห็นมันซึมตรงที่คานนะครับผม สวัสดีน้องๆ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม น้องคนไหนสนใจในเรื่องการซ่อมรถนะครับผมสามารถเข้ามา ศึกษาเข้ามา
ทั้งเขาทั้งออก
เรียนรู้กับ Sandto ได้นะครับผม คันเข่าที่
มันเขาหมุนหัวเลยเว้ย
วนผิดทางน้ำมันเฮียวันใดสั่งเลย
เออ เอาไปขันเลย
โอ้ เต็มหนา
เขาใส่แต่มือขันที่หลัง
แต่เมื่อขันไปอยู่แล้ว
คิดว่าเอามือขันออกอะไรคิดว่าสิเอามือขันออกมันบ่ฮู้ว่ามันใส่ไปมันคายมันห่อ
ครับ
เฮ้ย
มันห่อนมันก็ค่ายเรื่อยๆแล้วตกลมอย่างนะ
เออมันคายเลยมัน เออ แต่คิดว่ายังมาดามต่อยาวอยู่บ่ได้วะ คือบ่ขันเอาดามต่อยาวมาอีก ไม่ได้
ครับ
เอาดามต่อยาวลงไปอีกมันมาขันอยู่ตาราง แม่เอาให้
กระดานเอามาให้นอนก็บ่นอนอีก
เอามาให้ลูกน้องปอก กระดานมีปัญญางง คิดว่ามันนายไปขันออกอย่าง
เอา
ขันเขาขันออกเอาหัวเรื่องไปอ่ะโอ้ยไม่ไอ้คนรถอันนั้น
เออ
ขันพอซ้ำหนึ่งนะ ไม่ขันคือแหนนบ่อันสิปิบ่เอาจะแหนนบ่มัน
เดี๋ยวมัน เอา บ่เอาแน่นพอดีพอดีแหละ
บอก พอดีอย่าไปปีเอาซ้ำตัวแห้งเลย
สามแม่สามแม่ขา
เอาขันแน่นๆแน่ก็ได้เดี๋ยว
เออ
อันนั้นนะ
มันไม่ได้แหนนก็
แม่น
แน่นปกติอ่ะ
เราเรียก คือน็อตเด้
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวบอกมันเคลื่อนไปอย่างนั้นคือ
แน่ๆขันทางไหนขันเข่าขันออกเอาเด้อ
มันขันเข่าขันออกพ่อเหรอ ปานอันนี้บ่ มันเป็นยางเนาะโอ้ย
แน่นเรียบร้อยตัว
ร้อยเซ็ตอยู่บ่คือว่าผ่าเซ็ตงานมันไปค้ำมันหัวอยู่บ่เอาผ่ามาเซ็ต
พาชิดชูเปียกอ่ะสร้างแล้ว
เซ็ตเลย เซ็ตอยู่ของกับพ่อก็ได้เป็นหยัง เอาไปด่าลูกว่ามันไปตำอีหยังอีกบ่
โอ้เปียกหดฝุ่นเนี่ยดูดิ
ก็มันสลัดไปหน่อยๆเนาะ เอาผ่าเส้นนั้นเซ็ตของ
เซ็ตกล้องเซ็ตกล้องเซ็ตเครื่องขอบมัน
ตัวอื่นยามันเซ็ตของเขาสิหัวว่ามันหัวบ่นะ ยามเขาติดเครื่องเขาสิไปค้ำเบิ่งมันสิหัวบ่
นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้ก็กล้องใหม่นะคุณพี่เนาะ
ของใหม่นั่นแหละก็เปลี่ยนมัน 3-4 เดือนนี่บ่เหรอ
เดี๋ยวรอจักหน่อยครับ
มันได้ 150,000 กิโลบ่หรือ
ตาดป่ะ
อ่ะสตาร์ทเบิ้ง
สตาร์ทเบิ่งบัดนี้
เดี๋ยวผมสตาร์ทให้
แต่ว่าน้ำมันเครื่องเขาสิเติมจักหน่อยอยู่บ่ บ่มีบ่มันเครื่อง
นี่ครับผมเดี๋ยวลองวัดเบิ่งก่อนว่ามันขาดหลายบ่ อ่ะเด้อสตาร์ทเด้อ
ไม่ยากหรอก
ง่ายปะ
เอามือขันเนาะแต่ว่ามันซ้ำนี่ว่ามันขันออกอะไรเว้ยเอามือขันออกว่าลูกน้อยเปลี่ยนอยู่ลูกน้อยอยู่นี่มันสร้าง
ครับ
จ้างมันเปลี่ยน ก็เลยว่าเดี๋ยวหลังมาโอ้ยกูก็เคยเฮ็ดมาอยู่ที่ เลยมาขันออกก็บ่ได้คิดว่าสิไปขันให้มันแน่นปานนั้นนะย่านลูกยางมันปี
ครับ
หมายของเจ้าของแต่ที่จริงลูกยางมันเรียบอยู่แล้วล่ะ
แม่นครับผม
เจ้าของว่าย่านลูกยางมันปีย่านมันขันไปแล้วมันสิไปคือไปยังไงก็คิดไป
ครับ จ้างเขาจักบาทล่ะ
นะ
จ้างเขาจักบาท
แล้วแต่สิให้มัน
ว่า
บ่อยากให้
แกของบ่อยากไง
เขาบ่อยากให้เพราะว่าเจ้าของก็เคยเฮ็ด สร้างมาเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเขาเฮ็ดอะไรเขาเคยอยู่แท็กซี่มาเนาะเป็นลูกน้องเขา
อ๋อ
ก็เป็นแค่พี่เครื่องเท่านั้นนี่แต่ก่อนเฮ็ดเบิดเลยยกการยกหยังเฮ็ดเอง
อ่ะเอาใส่เลย
โอเคว่าโอเคว่าได้
โอเค
โอเคเนี่ย โอเคด้วย
นอนก็ได้หรอ
นะ
นอนมันก็ชั่วโมงนึง
โอ้สินอนสักชั่วโมง โอ้เปรียบเนาะเอาแก้วบ่ นอนสักชั่วโมงเนาะ
เอาชั่วโมงนึง
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่ออกแล้วว่าเอาออกแล้วไม่ ค่อยค่อยไป ไป รถมันเบิดเลย2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
นี่โว้มันติดแต่เนี่ยมันก็ปี22หรอ รถ6 ปีเนี่ยจะ3 ปีกว่าแล้ว เริ่มว่าเดี๋ยวคือไปคืนคอยบุญว่าเนี่ยเอาสร้างนี่ดีไปเนี่ย อันนี้ถามเอง ถามทิดจ่อยว่าตัวมีแนวขันอยู่บ่วะ เนี่ยจะลืมเลย สร้างกับยุบมออยู่กัน มันหันลงเบิดหรอบ่มัน ย่อยลงเบิดเลย ถ้าว่าขันวัดมันก็ยังมัน วัดมันก็ยังมัน ตกใจเบิดเลยทำเองเลยเนี่ย ทำยาก ฮะ มันไม่ออกหมดหรอยัง ไม่ค่อยซึมพอดีเห็นพอดี เริ่มพอดี มันออกอยู่นิดหน่อยอ่ะมันอยู่ ธรรมดามันจะอยู่2 รถน้อยมันว่า
หน่อยเดียว
รถมันไหลออก มันสลัดออกที่หน่อย
หน่อยเดียวได้เยอะ
บ่เติมก็ได้วะ
แม่นครับ
ว้าย อันนั้นตามสร้างมาแล้วเนาะ
หน่อยเดียว